สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 มกราคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูข่าววงในนะครับออกมายืนยันเสียงแข็งว่า FSG เนี่ยคิดแค่ขายหุ้นย่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอบคำถามเรื่องที่กาตาร์ใกล้ซื้อลิเวอร์พูลนั้นจริงไหมนะครับ ขณะที่พ่อของเบลลิงแฮมนะครับมีการเปิดเผยจากสื่อเยอรมันว่ามีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็อัปเดตดีลของเนเวสติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษกับทางเรียลแฟนทาวเวลนะครับจัดเต็มเลยลิเวอร์พูลแมนยูแดงเดือดแล้วก็ดอร์ทมุนด์เจอกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะที่บ้านเชลซีนะครับ2คู่นี้แพ็กเกจจัดเต็มกินเที่ยวดูบอลนะครับสามารถแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพของทางเรียลแฟนทาวเวลจับจองพื้นที่กันเข้าไปได้เลยนะครับ รวมไปถึงใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับส่วนใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อสามารถใช้ยาธาตุตาจอมทอง ช่วยบรรเทาอาการต่างๆได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารจากวงในของลิเวอร์พูลก่อนเลยอย่างที่เกริ่นไว้บนพาดหัวนะครับว่า วงในของลิเวอร์พูลก็ยืนยันมากับทางเจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายหงแดง ของ Athletic UK นะครับ confirm ว่า FSG เนี่ยยังยืนยันเสียงแข็งเลยว่าต้องการขายแค่ Sell Minority Stake เท่านั้นคือขายหุ้นย่อยเท่านั้น ไม่มีความคิดที่จะขายแบบเอาขายสโมสรขายไปเลยไม่มีความคิดแบบนั้นคือทางวงในเขายังบอกมาแบบนั้นนะครับ เจมส์เพียสขยายความนะครับว่าแหล่งข่าววงในจาก FSG เลยนะครับแบบ confirm มาเลยว่าปฏิเสธเลยว่า อย่างแรกปฏิเสธก่อนว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ที่มีข่าวอยู่เนี่ยช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาว่าเฮ้ย ตกลงได้แล้วมันมีข่าวลือแบบหนาหูเลยนะว่าเอ้ยตกลงได้แล้วหรือว่าใกล้ซื้อหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ที่มันมาจากฝั่งกาตาร์ไม่ใช่เรื่องจริง เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะณเวลานี้เนี่ย สโมสรยังไม่ได้เจรจากับใครแบบถึงขั้นที่ว่าเป็น advanced state หรือว่าเจรจาแบบลุล่วงอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เจรจาขนาดนั้น FSG ต้องการขายหุ้นแค่หุ้นย่อยเท่านั้น และจะยังไม่เกิดขึ้นแบบทุกอย่างมันยังคงไม่เสร็จสิ้นภายในแบบปึ๊บปับปึ๊บปับเสร็จคงไม่ใช่แบบนั้น ใครที่คาดหวังว่า 2-3 วันนี้ทุกอย่างจบเสร็จคงไม่ใช่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เจมส์เพียส แกก็ไปคงไปสอบถามแหล่งข่าวของแกมาแกก็ยืนยันได้ประมาณนี้ นี่คือถ้าให้สรุปง่ายๆคือนี่คือ แหล่งข่าวที่มาจากวงในของสโมสรเนาะแต่ทีนี้แน่นอนเราห้ามไม่ได้แหล่งข่าวที่มันมาจากทางฝั่งกาตาร์ก็ยังคงรายงานกันอยู่ อย่างคนเดิมเลยฮะกาตาลี่เนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่เป็นชื่อภาษาอาหรับเนี่ยผมอ่านไม่ออกเอาเป็นว่าเขาก็ยังคงยืนยันว่าเนี่ยยังมีการพูดคุยกันอยู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับกาตาร์แต่ปัญหาที่ยังพูดคุยกันอยู่มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนก็คือ percentage ในการขายหุ้นจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ยังคุยกันอยู่ยังไม่ลงตัว เขาพิมพ์มาสั้นๆแบบนี้ ทีนี้พิมพ์มาสั้นๆในลักษณะนี้เนี่ย โอ้โหเพจดัง Twitter 2 เพจตีกันครับ Anfield Edition นี่ก็ผู้ติดตาม 200,000 กว่า ในขณะที่ Anfield Talk ก็ผู้ติดตาม 200,000 กว่าเช่นกัน จุดเริ่มต้นคือ Anfield Edition ครับ แกก็ไปรีทวีตไอ้ตะเกียนักข่าวกาตาร์คนเมื่อสักครู่นี้ว่า ผิดหวังจริงๆ ไอ้นักข่าวกาตาร์คนนี้ยังคงแบบรายงานข่าวที่แบบว่า เป็นข่าวลือข่าวมั่วอยู่เป็นประจำอะไรแบบเนี้ย นะ ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงแบบสับสนในโลกออนไลน์กันอยู่แล้วก็เขาบอกว่าแล้วก็ทีนี้มีพาดพิงครับพาดพิงไปถึง The Anfield Talk นะครับ เขาบอกว่า The Anfield Talk เนี่ยทำตัวเหมือนใส่ซื่อ ทำเป็นไม่รู้ ไปขอสัมภาษณ์ไอ้นักข่าวคนนี้เมื่อหลายวันก่อนไง ให้พื้นที่ให้แสงกับนักข่าวคนนี้ ก็คือ โจมตี The Anfield Talk เลยว่าไม่ควรเพราะไอ้นักข่าวคนนี้มันเชื่อถือไม่ได้ข่าวมั่วตลอด ไอ้นักข่าวกาตาร์คนนี้ ทีนี้มาครับ The Anfield Talk มาต่อกลับเองเลยครับนะเพจใหญ่ชนเพจใหญ่นะบอกว่า มันเป็นอารมณ์แบบนี้แหละแล้วก็โพสต์เป็นคำพูดของเอลฮาจิดิยุฟที่โจมตีเจอราร์ดเป็นอารมณ์ประมาณว่าสิ่งที่พวกคุณสิ่งที่ Anfield Edition โจมตีเราเนี่ย มันก็แค่แบบเหมือนที่เอลฮาจิดิยุฟโจมตีเจอราร์ดอะมันแบบมันไม่ใช่ไง แล้วทีนี้เขาก็ ไปหาหลักฐานอีกว่าเมื่อหลายวันก่อนพวกเองก็เล่นข่าวเนี้ย แต่ลบไปแล้วนะไอ้ Anfield Edition มันลบไปแล้วแต่เผอิญ The Anfield Talk แคปทันบอกว่าเนี่ยอย่ามาทำใส่ซื่อพวกเองก็เล่นข่าวนี้เหมือนกันว่าเนี่ย รายงานจากกาตาร์ว่าสนใจลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยพวกเองก็เล่น อย่ามาทำขายสือโอ้โหตีกันมาเลยทีนี้แฟนบอลในโลกออนไลน์เนี่ย มีแต่โพสต์เป็นภาพมีมที่แบบว่าเหมือนรอดูคนเขาตีกันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ นี่เรื่องแค่นี้ยังตีกันเลยครับผมก็งงเหมือนกันนะฮะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างเหมือนเอเย่นซาร่าครับ เอเย่นซาร่าออกมาตอบเรื่องนี้คือแน่นอนผมว่าเราน่าจะได้เห็น ภาพนี้ไปแล้วที่เป็นภาพหลุดซาร่ากับทาง ประธานของกลุ่มทุนกาตาร์เจ้าหนึ่งก็คือ นาเซอร์อัลเคลาฟีที่เป็นกลุ่มทุนของเจ้าของของเปเอเชด้วยนะครับ ก็ถูกเดาไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะซาร่าไปคุยกับนาเซอร์อัลเคลาฟีทำไมไปคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมไหม หรือไปคุยเกี่ยวกับว่า จะกาตาร์จะมาซื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่าแบบมันเดากันไปเรื่อยครับทีนี้ เอเย่นของซาร่าครับ รัมมี่อัมบรัสอิซ่าเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ทวีตครับหายไปนาน แล้วก็ออกมาโพสต์ ตอบกลับในชนิดที่ว่าเป็นปริศนาธรรมเหมือนเดิมแกจะไม่ค่อยชอบพูดอะไรตรงๆนะแกจะชอบพูดแล้วให้คิดตาม แกบอกว่าโอ้โหพวกคนเหล่านี้นะ ที่แบบ รายงานข่าวสร้างสตอรี่ ในสิ่งที่แบบมันยากจะคาดเดาได้แบบไปเรื่อยรายงานข่าวกันไปเรื่อยนะคนพวกนี้ ไม่มีความที่จะอายอะไรกันเลย อยากจะทำก็ทำไม่มีอายอะไรกันไม่มียางอายมีด่าประมาณนั้นเลยนะแล้วก็บอกว่าสุดท้าย พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันก็ทำให้สิ่งที่ย้อนกลับมาคือการแบบ stab in the dark อะเหมือนกับแทงข้างหลังเนี่ยที่มืดอะ คือเขาไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นตรงแต่เราต้องไปแปลงความต่อและซึ่งเท่าที่ผมงี้แล้วกันผมสรุปจากสิ่งที่ อัมบาอิซ่าพูดเนี่ย เอาให้เข้าใจง่ายคือผมว่าเขาคงออกมาด่าพวกคนที่มากุข่าวเรื่องนี้แหละว่าซาลาจะไป PSG หรืออะไรพวกเนี้ย ก็คือไม่ใช่เรื่องจริงก็ออกแต่จริงๆแค่พูดว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็จบแล้วไงไม่ต้องมาพูดแบบอย่างนี้ไงให้คนเขาต้องมาตีความกันนึกภาพออกปะ <laughs> ซึ่งสุดท้ายก็คือปฏิเสธแหละว่าไม่จริงแล้วหยุดมาแทงข้างหลังกันอย่างเงี้ยไม่โอเคอะไรแบบเนี้ย นะครับ นี่คือสิ่งที่เอเจนต์ซาร่าพูดนะฮะ ซึ่งเควินพาวเมอร์ก็บอกว่า ถ้าเอเจนต์ซาร่าออกมาพูดแบบนี้อาจจะจบแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ากาตาร์จะมาซื้อลิเวอร์พูลอาจจะไม่จริง แต่ผมอยากบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าไอ้ที่เรื่องกาตาร์จะมาซื้อลิเวอร์พูลเนี่ย ไอ้ซื้อขาดอะ ผมยัง confirm ไม่ได้แต่ไอ้มาร่วมลงทุนนะเป็นไปได้นะมันยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ถ้าเราอิงจากทาง FSG เมื่อสักครู่นี้ต้นรายการที่ผมพูดไปว่า ต้องการขายแค่หุ้นย่อยสมมุติขาย 20% กาตาร์อาจจะมาร่วมลงทุนด้วย 20% ก็ได้ ตรงนี้ให้รอติดตามแต่คืออาจจะไม่ใช่การซื้อแบบซื้อขาดเพราะว่า FSG ดูทรงแล้วไม่อยากขายขาดแล้วตอนนี้ ถ้าดูจากทิศทางนะแต่ว่ามันก็ยังตีไปตีมาครับข่าวยังคงมีกระแสที่ว่าแต่จริงๆ FSG มันพูดไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆแล้ว FSG ก็อยากขายขาดแต่แค่ว่าทำเป็นไก่สือไปอย่างนั้นก็ติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้ยังยาวอยู่พอสมควรนะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมกันบ้างนะครับมีรายงานจากสื่อในประเทศเยอรมนีนะครับออกมาบอกนะครับว่าณเวลานี้ครับคุณพ่อของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับได้ทำการคุยกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการโอกาสย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยคุณพ่อยังคุยกับลิเวอร์พูลต่อเนื่อง คนที่รายงานข่าวเนี่ยก็คือพิธีกรสาวคนนี้ครับนะ พิธีกรสาวคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าวาเลนติน่า มาเซลีนะครับเป็นพิธีกรสาวของบิว สื่อในประเทศเยอรมนีบิวทีวีนะครับเป็นพิธีกรนะ เขาไปให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตฟุตบอลของอังกฤษนะครับถึงเรื่องอนาคตของเบลลิงแฮมตอนนี้อัปเดตหน่อยว่าเป็นยังไง เธอก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมาร์คเบลลิงแฮมคุณพ่อของเบลลิงแฮมเนี่ยกำลังพูดคุย ถึงโอกาสย้ายไปลิเวอร์พูลอยู่แหล่งข่าวบอกกับเรามาว่าคุณพ่อของนักเตะเนี่ยกำลังคุยกับลิเวอร์พูลในเวลานี้และเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการเซ็นสัญญานักเตะให้ได้ แล้วก็นักเตะเนี่ยดูทรงแล้วไม่มีทีท่าที่อยากจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลกับดอร์ทมุนด์นักเตะไม่อยากต่อสัญญากับดอร์ทมุนด์นะก็คือดอร์ทมุนด์ ก็คือเบลลิงแฮมไม่อยากต่อสัญญากับดอร์ทมุนด์ขออภัยด้วยสมาธิผมมันเสียไปหมดแล้วทั้งแมวอะไรต่างๆนานามันข่วนเต็มไปหมดเลยเอาใหม่ผมขอพูดใหม่เลยนะ แหล่งข่าวบอกกับเราว่าคุณพ่อนักเตะกำลังคุยกับลิเวอร์พูลในเวลานี้ แล้วก็ตัวเบลลิงแฮมเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าที่จะต่อสัญญากับดอร์ทมุนด์ต่อไปก็คือน่าจะอยากย้าย เจอร์เกนคล็อปอยากได้อยากจะเซ็นสัญญานักเตะแต่ว่ามาดริดกับแมนซิตี้ ก็ยังอยู่ในเกมนี้ แต่ถ้าถามความเห็นของดิฉัน คิดว่าตอนนี้3ตัวเลือกที่เป็นทีมเต็งมันก็มีแค่ ลิเวอร์พูลมาดริดแมนซิตี้แค่3ทีมนี้นี่แหละ แต่ถ้าฉันเดาจริงๆดิฉันขอเดาด้วยสัญชาตญาณว่าเราน่าจะได้เห็นเบลลิงแฮมไปลิเวอร์พูลมากกว่า ใจความสำคัญเอาง่ายๆอันอื่นมันก็เหมือนเดิม จริงๆมันก็ค่อนข้างเหมือนเดิมแต่ที่ยังอัปเดตอยู่ก็คือ เมอร์ซารี่เธอบอกว่าแหล่งข่าวยังคงยืนยันว่าลิเวอร์พูลกับคุณพ่อยังคุยกันอย่างต่อเนื่อง ยังคุยกันอย่างไม่ลดละ แสดงว่าคุณพ่อของเบลลิงแฮมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเชียร์ให้ลูกชายตัวเองมาทางลิเวอร์พูลจริงๆนะฮะ ถ้าดูจากทิศทางกระแสรายงานข่าวตอนนี้ขออภัยด้วยเมื่อกี้ พอแบบแมวมันข่วนข่วนข่วนประตูใช่ไหมฮะ แล้วสมาธิมันหลุดไปเลยแล้วพูดผิดไปเลยขออภัยด้วย นะครับ อ่ะทีนี้ยังมีเรื่องราวของรูเบนเนเวสมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับสำหรับทาง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยกันสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะ มากันที่เรื่องราวของรูเบนเนเวสนะครับ ก็ออกมาชี้แจงให้ทราบกันนะครับ คือมีข่าวกับลิเวอร์พูลมาหลายวันเนาะ 2-3 วันที่ผ่านมาเริ่มมีข่าวเชื่อมโยงกับรูเบนเนเวสทีนี้เนี่ยสายข่าวที่เป็นน่าจะจากวงในของสโมสรเบอร์มิงแฮมนะครับก็คือเบอร์มิงแฮมไลฟ์ นะครับ confirm วงในจากทางฝั่ง วูฟแฮมตันเองเลยนะครับว่า วูฟแฮมตันไม่มีความคิดที่จะขายรูเบนเนเวส ไม่มีความคิดที่จะขายรูเบนเนเวสนะครับแม้ว่าจะมีข่าวกับนิวคาสเซิลและก็ลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมก็ตาม บางคนอาจจะงงว่าทำไมเบอร์มิงแฮมมันเกี่ยวอะไรกับวูฟแฮมตันเบอร์มิงแฮมมันคือมิดแลนด์มิดแลนด์คือแถบคือย่าน วูฟแฮมตันอยู่ในย่านมิดแลนด์ อ่ะต้องอธิบายเขาให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วทีเนี้ยเขาบอกเลยว่าวูฟเนี่ยไม่มีความคิดที่จะขายเนเวสในช่วงเดือนมกราคมไม่มีความคิดนั้นเลย ถ้าจะขายอาจจะเป็นซัมเมอร์มากกว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าวูฟแฮมตันสถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับ6ของตารางอยู่อันดับ16ของตารางคะแนนยังหนีตกชั้นอยู่ มันไม่ make sense อยู่แล้วที่จะมาขายนักเตะคนสำคัญ ในช่วงที่กำลัง ในซีซั่นที่กำลังหนีตกชั้นแบบนี้ในช่วงกลางซีซั่นอ่ะจะมาขายทิ้งทีมก็ยวบสิถูกปะ เนี่ยอันนี้คืออีกหนึ่งอุปสรรคของลิเวอร์พูลนะครับที่ว่าบางนักเตะหลายๆคนก็ไม่พร้อมย้ายในเดือนมกราด้วยนี่คือเหตุผล ที่เราต้อง คิดตามเลยนะฮะ ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะฮะสมาธิวันนี้หลุดแตกกระเจิงไปหมดนะครับ เดี๋ยว รอผมสักนิดนึงอีกสักประมาณเดือนนึง บ้านน่าจะเสร็จแล้วถ้าไปอยู่บ้านแล้วเนี่ย ห้องสตูที่อัดแบบนี้มันน่าจะเงียบ ไม่มีแมวมารบกวนไม่มีเสียงอื่นรบกวนก็น่าจะทำให้ผมมีสมาธิในการอัดข่าวในแต่ละครั้งมากยิ่งขึ้นทุกวันนี้อยู่คอนโดฮะหลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แม่มันอยู่ด้วยฮะเอาง่ายๆมันก็ก่อกวนบ้างอะไรบ้าง เวลาทำงานมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้ มากันที่ คนนี้แล้วกันคือมีข่าวไม่รู้ว่ามีข่าวกับคนนี้บ้างไหมแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจครับกับแจสเปอร์ลินสตอมเนี่ยมันก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลแหละมั้งทีนี้โรมาโน่ก็ออกมาตอบเรื่องนี้ใน Catch Offside นะครับ เขาก็ confirm ว่าแน่นอนว่านักเตะเนี่ยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล จากที่นักเตะอาจจะให้สัมภาษณ์หรืออะไรก็ตาม เพียงแต่ว่าณ moment นี้ยังบอกไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะไหมเพราะลิเวอร์พูลยังไม่เคยยื่นข้อเสนอใดๆหรือติดต่อใดๆไปยังนักเตะหรือสโมสรของนักเตะคือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเลยทั้งนั้น ตอนนี้ยังคงเงียบมากๆสถานการณ์ ดังนั้นโรมาโน่ก็ปฏิเสธได้แค่ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ติดต่อนักเตะคนนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะไปเจอข่าวของ นักเตะคนนี้ อาตูเมโลมีข่าวจากนักข่าวของบราซิลคนหนึ่งซึ่งเป็นนักข่าว no name มากๆผมก็เอางี้แล้วกันเอาเป็นลือแล้วกันโอกาส ความน่าเชื่อถือก็ต่ำแล้วกันแต่เขาบอกแค่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะยกเลิกสัญญา อาตูเมโลเหมือนกันนะเพราะว่าอาตูเมโลอาจจะขอย้ายไปยืมตัวกับพาเมรัสมากกว่าทีมในบราซิลแต่ปัญหาที่ติดก็คือค่าเหนื่อยพาเมรัสไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยในระดับที่อาตู รับอยู่ในปัจจุบันได้ นี่คือรายงานจากนักข่าวคนนี้ชื่อฟิลิเป้แฟนิซารีเนี่ยนะฮะ ซึ่งย้ำเลยว่าข่าวนี้สำหรับผมความน่าเชื่อถือต่ำมาก ที่ผมรายงานก็เพราะว่าเผื่อไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆไปเจอที่อื่นก็จะได้รู้ความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวนะครับ เคเดเฮอร์อินดี้ไคเลียนิว อินดี้ไคล่านิวก็บอกว่า exclusive เลย ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยเคเลเฮอร์ในซัมเมอร์หน้าในอนาคตนะเขาไม่ได้บอกมกรานี่แต่ผมว่ามกราลิเวอร์พูลไม่ปล่อยอยู่แล้วแต่ซัมเมอร์เนี่ยถ้าได้ 25-30 ล้านก็พร้อมปล่อย โดยมีสเปอร์กับเลสเตอร์ที่ต้องการผู้รักษาประตู คนนี้อยู่ อาจจะเป็นสิ่งที่อินดี้มั่วมาก็ได้นะฮะเอาเป็นว่าข่าวนี้ก็ต้องกรองนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูสีสันกันหน่อยครับเมื่อวานนี้ เว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลมีการเปิดตัวกิจกรรมใหม่สำหรับใครที่ไปทัวร์ที่แอนฟิลด์นะเนี่ยช่วงนี้ถ้าใครไปทัวร์แอนฟิลด์นะ หรือถ้าเนี่ยอย่างใครไปทัวร์กับเรียแฟนทราเวลนะ สามารถไปเล่นกิจกรรมนี้ได้เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับเขาเรียกว่า The Anfield Abseil นะครับ หรือว่าการไต่ กำแพงการโรยตัวอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะเนี่ย โดยคนที่มาร่วมเปิดตัวมีฮาวิเอเลียต มีดิโอโกโชต้าแล้วก็มีคาวินแรมซี่3คนนี้มาร่วมกันเปิดตัวในงานนี้ครับมาร่วมเล่นเนี่ยไต่กำแพงโรยตัวลงมาก็จะมีเครื่องมือ safety lock แบบนี้เลยนะ ให้เราได้ไต่กำแพงตรงบริเวณ main stand เนี่ยอันที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังโชต้าเนี่ย นะ เดี๋ยวให้ดูเอเลียตเขาเล่นหน่อยนี่ ซึ่งกิจกรรมนี้แล้วก็มี พนักงานผู้หญิงคนนี้มาเล่นโชว์ด้วยเนี่ยแบบนี้นะฮะ สูง100สูง100หลาเอ้ย100หวา100อะไรวะแป๊บนึงนะ ผมก็ลืม จำได้แค่ว่าแค่100ฟุตความสูงเนี่ย100ฟุตนะกลัวความสูงหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าไปจะเล่นไหม เล่นได้ตั้งแต่อายุ10ปีเป็นต้นไป นะ เด็กเนี่ยก็คือ10ถึง17ปีผู้ใหญ่ก็เล่นได้เกิน17ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เด็กเนี่ยค่าตั๋วก็คือ38ปอนด์ต่อครั้ง ผู้ใหญ่45ปอนด์ต่อครั้ง ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่ความท้าทายใหม่นะฮะ ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะฮะที่มีกิจกรรมแบบนี้ให้เล่นด้วยไต่กำแพงที่ตรง main stand ของแอนฟิลด์ของสนามแอนฟิลด์เรานะฮะ เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม ภาพนี้คลาสสิกมากครับคุณพ่อของบายเซติดคนซ้ายคุณพ่อของเตียโก้คนขวาเคยเล่นกันที่เซลตาบิโก้ คลาสสิกมาก เมื่อวานนี้เกมกับวูฟแฮมตันเตียโก้กับบายเซติกได้เล่นด้วยกัน จากรุ่นพ่อลูกสู่รุ่นลูกที่ได้เล่นด้วยกัน นะครับ สีเสื้อมั่งตอนนี้มันเริ่มมีหลุดออกมาเพิ่มเติมเรารู้อยู่แล้วว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะมีสีม่วงเป็นชุดเยือนนะฮะ แต่ว่าเริ่มเห็น detail เริ่มเห็นรายละเอียดว่ามันน่าจะออกมาทรงๆประมาณนี้แถบสีเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่ เช่นกันเสื้อที่มันเราไปจับมือกับเลบรอนเจมส์เนี่ย ก็เริ่มมี detail หลุดออกมาเรื่อยๆว่ามันน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งก็มีการตัดต่อนะครับว่าถ้าออกมาใส่บนตัวนักเตะจะเท่แบบไหนก็เท่แบบนี้เลยฮะ นะมีตาไนกี้ตาลิเวอร์พูลแล้วก็ตาเลบรอนเจมส์นะครับ โซเลสประเดิมนัดแรกสักนิดนึงแล้วกันสีสันนะครับกับเกรมิโอด้วยการยิงแฮตทริกไปเลยฮะเอาให้รู้แล้วรู้รอดไป ซัดแฮตทริกไปซะเลยนะครับ ก็ยินดีกับหลุยส์โซเลสด้วยนะฮะ เหมาะแล้วล่ะที่แกกลับไปเล่นอเมริกาใต้ครับตอนนี้ สภาพร่างกายแกไม่เหมาะกับการเล่นในยุโรปแล้วล่ะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับชื่นชอบกันขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปข่าวสารต่างๆนานาจะได้ไม่พลาดด้วยและที่สำคัญ ใครที่สนใจสมัครสมาชิกช่องโคตรแอ็คสามารถสนับสนุนได้ นะครับก็คลิกสมัครได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ